ลำโพง Tribit ที่ดีอยู่แล้ว น้องๆที่ออฟฟิศผมซื้อกันตามกันหมดเลยลำโพงที่ฟังตัวเดียวดีแล้ว 2 ตัวดีกว่า มันเจ๋งอยู่แล้ว มันจะมีเจ๋งกว่านี้อีกไหม อ้าวอยู่นี่ไง นี่แหละครับคือ Tribit นะครับโหผมใช้เย็นๆนิดนึงนะครับลำโพงที่ราคาไม่สูงมากนะครับใช้กันโหดมากนะครับผมวางแบบในห้องน้ำเลยในห้องน้ำระหว่างผมอาบน้ำอยู่เนี่ยข้างหลังมีกระจกนะผมจะมีบาร์บาร์หนึ่งแล้วผมก็เอาตรงเนี้ยไปขึงอย่างนี้เลยฮะแล้วเปิดเป็นสเตอริโอนะทำอย่างนี้ตลอดเลยนะครับทุกคืนเลยนะฮะมันก็จะทั้งโดนน้ำนะครับโดนคราบสบู่อะไรกระเด็นโดนบ้างนะฮะ นี่เกือบปีแล้วมั้งเนี่ยทำมามันจะมีอะไรเจ๋งกว่านี้อีกไหมมีครับออกมาแล้วอยู่นี่ นี่คือ Tribit Stormbox Micro 2ปุ๊บ ปุ๊บนี่นะครับโหทิ่มหน้าอก โอ้โหแม่งกล่องคมมากมาถึงนะซื้ออันเดียวก็ได้ไม่จำเป็นต้องซื้อ2อันแต่ผมเนี่ยไม่รอเลยต้อง2นะครับตัวนี้นะฮะน้องมั้งขอ2นะครับนี่คือ Stormbox Micro อันที่2นะครับ น่าซื้อไหมสำหรับคนที่มีตัวหนึ่งอยู่แล้วถ้าตัวหนึ่งของคุณเนี่ยนะไม่เสียนะฮะสมบูรณ์แบบผมว่ามันก็เฉยๆนะไม่แน่ว่ะเพราะลำโพงมีได้มากกว่าหนึ่งไงผมยังมีสัก20ได้เลยแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าจะเอาตัว1ตัว2ถึงจุดนี้ต้องตัว2ครับผมแนะนำนะฮะว่า Tribit Stormbox Micro เนี่ยเป็นลำโพงที่ผมใช้ตัวเล็กเนี่ยผมชอบขนาดไปซื้อตัวใหญ่ขึ้นนะครับแพงกว่าเดิมนะฮะตัวนั้นก็คือดีมากเพราะรู้สึกว่าอยากไปลองมันโดนน้ำโดนอะไรได้ดีมากครับมันแบบมันเกือบจุ่มน้ำได้เลยอะ unbox มันพร้อมกันเลย นี่นะครับ อันหนึ่งอันสองหนึ่ง สองหนึ่งสอง เอาพูดจริงๆแฟรงๆตรงๆแอบชอบมันเก่ามากกว่าว่ะสายผมสายดำล้วนสายใจดำสนิทแต่น่ารักชิบหาย คือแต่มันมีความแปลกใหม่แน่นอนครับเวลาออก product ใหม่เนี่ยเขาทำได้ดีไหมสำหรับเป็นเวอร์ชัน2ที่ทำให้โลโก้ที่เมื่อก่อนเป็นสีดำล้วนกลายเป็นมีโลโก้สีเงินเงินขึ้นมาแล้วปุ่มเป็นสีขาวๆเนี่ยก็ดูแปลกใหม่ดีนะครับที่แตกต่างกันอย่างแรกนะครับคือพลังครับตัวเก่าเนี่ย9วัตต์แล้วคุณคิดว่าตัวใหม่เนี่ยกี่วัตต์ฮะ10 วัตต์อ๋อต่างกันแค่วัตต์เดียวต่างกันไหมต่างกันนิดนึงแต่ที่ต่างกันเยอะหน่อยก็คือว่าตัวเก่าเล่นได้เต็มที่8ชั่วโมง8 hours ตัวนี้เล่นได้มากกว่า9ชั่วโมงมากกว่า10ชั่วโมงเล่นได้12ชั่วโมงครับ12 hour ภาษาอังกฤษตัวนี้ได้ประมาณ8ชั่วโมงตัวนี้ได้12ชั่วโมงนะครับขึ้นอยู่กับ condition ที่เราฟังด้วยว่าเราจะฟังรุนแรงแค่ไหนนะครับและบลูทูธอันเก่าเนี่ย 5.0 ตัวใหม่นี่คือ 5.3 มันดียังไงกดเปิดเครื่องมานะมันเชื่อมกับไอ้เจ้า Stormbox Micro 2เนี่ยเร็วอย่างกับหมาบ้าฮะเปิดเครื่องอันนี้ปุ๊บนะฮะปุ๊บ1 2 3ปุ๊บติดจึ๊บปุ๊บมารู้แล้วฮะมันเร็วไงคือมันไม่หน่วงเลยอ่ะเปิดเพลง เฮ้ยใคร เฮ้ยฟันธงดีกว่าตัวหนึ่ง โอ้โห เฮ้ยนี่ตัวเล็กกะบี ไป อุ้ย บิงเป็นไงเสียงดีไปบิง ว้าว โอเคเลยผ่านไซส์นี้นะ เสียงแบบนี้นะ ผมให้เลย 9.2 ดิ
With you. I would rather lie to you.
สามอย่างที่บอกมาเนี่ยมันต่างกันก็เยอะเหมือนกันนะ แรงขึ้นแบตได้นานขึ้นนะครับบลูทูธดีขึ้น แต่ที่มันต่างกันนี่คือว่ามันสามารถเป็น power bank ได้ด้วยครับตัวนี้ โอ้โห จบเลยว่า ตัวนี้ไม่สามารถเป็น power bank ได้นะ อันนี้เป็นที่ทับกระดาษนะครับ ตัวนี้คือ power bank ได้ด้วย มันสามารถชาร์จ device อื่นได้ด้วยนะครับ และที่อย่างหนึ่งที่ผมเห็นได้ชัดคือนี่ชาร์จ iPad ได้ไหมชาร์จ iPad ได้ไหม โอ้โห เป็น power bank ได้ด้วย ตูดรองสวยขึ้น อันนี้คือตูดรองตัวแรก นี่คือตูดรองตัวที่ 2 นะครับ ที่ก้นน่ะดีไซน์ดีขึ้นมากนะครับ แล้วก็ปุ่มที่กดใหญ่ขึ้นนะครับ เฮ้ย เริ่มชอบแล้วว่ะ คือตอนนี้เราเปรียบเทียบ Tribit 1 กับ 2 ให้ฟังไงเพราะหลายคนลังเลใช่ไหมแต่ถ้าเปรียบเทียบกับของอื่นๆเนี่ย ราคาตัวนี้มันดีมาก ถ้าเทียบกับคุณภาพ เสียงดังและเบสหนากว่าลำโพงที่ราคาเท่ากัน แรงจริง กันฝุ่นกันน้ำนะครับ IP67 นะครับตัวนี้มันก็คือเหมาะสำหรับ outdoor มาก ผมมาปั่นจักรยานก็ใช้ตัวนี้จักรยานเลยเนี่ยฮะ ชอบในการที่นี่นะครับ นี่ก็ล็อกนี่เลยปะแป้ง นี่เขียว ชอบในสายหนีบเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่เป็นเจ้าแรกนะ ซึ่งก็ถือว่าไม่แพ้ลำโพงตัวละเป็นหมื่น
By losers, misfits and boozers.
ใครที่มี Tribit App ก็ปรับ Equalizer ได้นะครับ ข้อดีของตัวนี้บางคนชอบเสียงเบส ชอบเสียง vocal แรงหน่อย fine tune ได้ ก็ที่บอก Type C ตรงนี้มันสามารถแชร์แบตเตอรี่ออกไปได้ ไอ้ปุ่มบลูทูธก็มีการทำใหม่มานะ สวยขึ้นนะดูนะฮะนี่อันเก่า นี่อันใหม่ เทียบกัน อันใหม่สวยกว่า คล้ายๆกัน แต่เพราะมันใหม่มันเลยสวยกว่า เฮ้ยมันปุ่มเท่กว่าจริง วิธีเชื่อมต่ออย่างนึงนะครับ หลังจากเชื่อมต่อตัวนี้แล้วนะครับ อีกเครื่องหนึ่งเปิดเฉยๆยังไม่ได้เชื่อมต่อนะ กดปุ่มบลูทูธตัวแรก
3 4 5
Party mode คราวนี้จะออก 2 อันพร้อมกัน คราวนี้ผมจะเปิดให้ดู โอ้โห อย่างดีอะ ชอบอ่ะตัวนี้อันจริงชอบอาบีตอบแบบเจ๋งดีไหมฮะ ห้ามหลอก 2,000 นะ 2,000 ไม่ถึง 2,000 นะ
ก็ถ้าเกิดมีเรทอันนั้นมันก็ดีแหละพี่หมู
เขาชอบอะไรยากแต่เขายังบอกว่าอันนี้ดี
Honest, I'll just make you cry. Yeah, I don't wanna fight with you.
เสียงดีมากนะ
Fight.
ตะเกียครับที่ผมทำมาทั้งหมดมันคือ party mode ที่ทำให้ลำโพงออกมาเหมือนกันเป๊ะเลย แต่โหมดที่ผมชอบที่สุดจริงๆนะครับ คือ stadio mode นะครับ ตัวนี้เชื่อมอยู่นะ ตัวนี้เป็นตัวเสริม สามารถใช้ได้โดยที่ไม่ต้องเชื่อมกับโทรศัพท์นะฮะ กดแค่ปุ่มบลูทูธของตรงเครื่องตรงนี้นะครับ ทีเดียวนะฟังนะฮะ
Stereo mode. Right channel.
มันจะบอก left channel right channel คราวนี้คุณเปิดเพลงมาแม่งแบบอันนี้สุดยอดจริง ฟินสุด
There's just no time to die. Moonlit highlights. Now
ถ้าเราต่อกับโทรศัพท์อยู่นะครับ กด play นี่ก็เล่นเลย
So hard from pleading.
กดอีกทีก็ดับนะฮะ กดค้างไว้ล่ะ What time is it?
It's 20:45.
ก็เป็น Siri เลย ผมต่อ Siri อยู่ ผมก็กดค้างสมมติผมอยากถามอะไรนะฮะว่าแบบ how's the weather?
It's current clear and 29 degrees. Expect thunderstorms starting in the afternoon.
Then cloudy skies starting tonight. Today's high will be 34 degrees and 12.
โอเค พอละพอละพอละเดี๋ยวก่อน
ถ้าใครใช้ Siri ภาษาไทยนะครับ ก็จะแบบวันนี้อุณหภูมิดีจังเลย อยากให้บอกอะไรอีกไหม
นาฬิกาฉันเสียเมื่อ1 นาทีที่แล้วตอน 5:35
ใครโทรเข้ามาระหว่างที่เราใช้ลำโพงอยู่นะครับ ก็กดปุ่มนี้รับสายวางสายได้เลยนะครับนะแต่ใครโทรมาปุ๊บยังไม่หลักรับกดค้างตืดตัดสายทิ้งเข้าไปเลย ชาร์จ3ชั่วโมงครึ่งก็เต็มครับ สุดยอด ตัวนี้นะครับ โดย overall ผมก็ค่อนข้างชอบมาก ๆ เลยนะ ก็คือมัน CNET อะเป็นของแบบอเมริกานะ ก็คือได้รางวัล Editor Choice Award ด้วย 2022 ไอ้ 12 ชั่วโมงที่บอกเนี่ย ถ้าฟัง 40-50%เนี่ยนะครับ มันก็ได้แบบ 12 ชั่วโมงนะ ก็ถือว่าอึดทีเดียว 10 วัตต์ก็แรงขึ้นนิดหนึ่งกันน้ำได้ดีนะครับ เป็น power bank ได้ด้วยต่อ iPhone iPad พวก Android ได้หมดเลยนะฮะ ตรงเนี้ย ชอบเป็น power bank ได้นะ ราคาไม่ถึง 2,000 บาท แม่ง very effing good deal เลยนะครับอันนี้ เจ๋งจริง ตัวนี้แนะนำอ่ะ แต่ถ้าอยากจะฟินจริงๆก็ 2 ตัว ตั้งไกลๆนะ ตั้งฟังใกล้ๆในห้องน้ำอย่างผม หรือจะวางบนโต๊ะ ใช้พวกแท็บเล็ตต่างๆนะครับ แล้วก็ตั้งตรงเนี้ยข้างๆสองข้าง แม่งเหมือน speaker ใหญ่ๆอ่ะ แต่นี่มัน portable ไง เวลาไป present งานนี่ให้ลูกค้าดูไปเปิดลำโพงเดียวหรือเอาโน้ตบุ๊กไปเปิด ยังไงก็ไม่ดีถ้าสองตัวนี้ไปเปิด ลูกค้าจะว้าวเวลาโชว์งาน present ขายงานนะครับ หรือจะขี่จักรยาน ขี่จักรยานมีสเตอริโอได้ไงอ่ะ ติดในแฮนด์สองข้างเลยอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปั่นจักรยานไปด้วยอย่างนี้อย่างนี้เลยนะฮะ หรือจะแต่งหน้าเช้านะครับแปะแป้งนะฮะไม่เกี่ยวละ หรือจะดัมเบลนะครับไปละไปละ ก็สุดท้ายเนี่ยตัวนี้ถือว่าอันนี้ผมชอบมากกว่าตัวเก่าอีกตรงเลยนะ speaker ที่ไปถึง 2,000 บาท ตัวนี้ให้ 9 เต็ม 10 ครับนะมันอาจจะมีดีกว่านี้บางคนอาจจะคะแนนที่แตกต่างกัน แต่ผมรู้สึกถูกใจกับ Tribit จริงๆ ชอบมาก อันนี้ป้ายยาจริงจังฮะแต่ไม่ซื้อไม่เป็นไรไงแต่ที่ใครยังไม่มีนะแล้วสนใจตัวนี้ซื้อได้ฝากลิงก์ข้างล่างที่ซื้อตัวนี้สับไข่ไม่เอาละสับหมูให้พี่กินหน่อยพี่คือสับอะไรพี่กินหน่อยแล้วปะ Stormbox Micro 2 Pro CG ไม่มีทำเองก็ได้ Stormbox Micro โอ้โหหมุน ปึ้ง
ดูมั้ง
อย่าลืมสับไข่ให้ด้วยนะคะ